สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel lightruler อีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในคลิป Sonic.exe Blood Tears Chapter สาม นะครับ โดย Chapter นี้นะครับ เป็นตอนต่อจากคลิปที่แล้วที่ Tails Knuckles และก็ครีมเนี่ย สามารถหลบหนีการโจมตีของ Sonic.exe มาได้ด้วยความช่วยเหลือของ Eggman นั่นเอง เราก็จะได้เห็นว่าทั้ง สาม คนนี้ยังปลอดภัยดี ในที่สุดเราก็หนีออกมาได้ ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเหรอเทล ฉันคิดว่าเรากำลังอยู่ที่อาร์กติกลูน แสดงว่าเราอยู่ห่างจากเอเมอรัลฮิลเนี่ยไม่ไกลนัก ฉันหวังว่าเอ็กแมนจะไม่เป็นไรนะ ครีม ก่อนหน้านี้เธออยู่กับเอมี่ไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันได้แยกกับเอมี่มาตอนอยู่ในป่าน่ะ ตอนอยู่ในป่าฉันก็ได้เจอกับคุณแซลลี่ด้วย เธอบอกว่าเธอจะไปตามหาคนที่ฆ่าสัตว์ในป่าน่ะ ฉันคิดว่าตอนนี้แซลลี่น่าจะกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ เราต้องรีบตามหาเธอแล้ว โอเค งั้นไปตามหาแซลลี่กันเถอะ และขณะเดียวกันที่ฝั่งแซลลี่ ว้าว ที่นี่มันดูงดงามมากจริงๆ ฉันคิดว่าฉันตามหาเจ้าตัวการที่ทำลายสัตว์ในป่าเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ บางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าฉันปล่อยมันไป ไม่สิ ฉันไม่ควรทำแบบนั้น เดี๋ยวฉันขอดูวิวแถวนี้สักแป๊บหนึ่ง และหลังจากนี้ฉันจะไปที่คาร์นิวัล ฉันรู้สึกเป็นห่วงครีมด้วย เธอบอกว่าเธอมากับเอมี่ แต่ว่า เฮ้อ ฉันกังวลมากไปแล้วนะเนี่ย ตอนนี้รีบไปดีกว่า และเมื่อแซลลี่เดินมาได้พักเดียว ก็พบว่ารอบตัวของเธอนั้นมีไฟลุกท่วมเต็มไปหมด อีกทั้งเธอยังพบกับเหล่าเพื่อนๆหน้าแปลกที่เราได้เจอไปใน part ก่อนหน้านะครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกันเป็นๆ เพราะทั้งหมดนั้นได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย มันน่าขยะแขยงเกินไป แม้แต่เอ็กแมนเองก็ไม่ได้ทำอะไรชั่วร้ายขนาดนี้ ไม่ นี่มันไม่ใช่แค่ชั่วร้ายแล้ว นี่มันโรคจิตเลยต่างหาก ต้องเป็นคนยังไงเนี่ยถึงทำเรื่องแบบนี้ได้ ฉันขอโทษด้วยที่ฉันช่วยทุกคนไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วชะตากรรมของตัวประกอบตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลย โอ้ไม่ เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าขาของเธอมันขาดไปแล้วนี่ ได้โปรด ฉ- ฉันยังไม่อยากตาย ฉันอยากกลับไปหาน้องสาวของฉัน ฉันอยากจะเห็นครอบครัวของฉันอีกครั้ง ฉันไม่อยากตายที่นี่ ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปตามความช่วยเหลือมาให้ ถึงแซลลี่จะพูดไปแบบนั้น แต่ในใจจริงๆ เธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่สามารถช่วยอะไรเด็กสาวคนนี้ได้เลย บอกฉันทีใครเป็นคนทำกับเธอแบบนี้ เจ้าเจ้าเม่นตัวสีน้ำเงิน ตาของเขาเป็นสีดำและสีแดง เขาเป็นคนตัดขาของฉันออก มันจะเป็นไปได้ยังไง เม่นสีน้ำเงินตัวเดียวที่ฉันรู้จักก็คือโซนิก แต่ว่าตาของเขามันไม่ใช่สีดำแดงนี่ เออ เจ็บปวดเหลือเกิน ฉ- ฉันรู้ว่าฉันอยู่ต่อได้อีกไม่นานแล้ว ได้โปรดไปตามหาครอบครัวของฉัน บอกกับเขาว่าฉันเสียใจ และรักพวกเขามากแค่ไหน ได้สิ แม้จะพูดไปแบบนั้น แต่แซลลี่เองก็รู้ตัวดีว่า เธอนั้นไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้แน่นอน ขนาดมีคนกำลังจะตายอยู่ตรงหน้า เธอก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น เธอต้องรีบหนีไปแล้ว หนีออกไปจากเขา นี่ นี่เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย หนีไป เอาชีวิตรอดให้ได้ เจ้าเม่นสีน้ำเงินนั่นกำลังมาทางนี้ และแล้วเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าแซลลี่ก็ได้ตายจากไป ทิ้งไว้แต่คำพูดที่ว่าเจ้าเม่นสีน้ำเงินนั่นกำลังมาทางนี้ แต่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยครับ เจ้าเม่นตัวสีน้ำเงินก็มาจริงๆ โอ้โซนิก ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธออยู่ที่นี่ด้วย ไม่ต้องกังวลไป ฉันเพิ่งมาถึงน่ะ ฉันเสียใจจริงๆ มันเป็นความผิดฉันเอง ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันควรจะปกป้องทุกคนในโมเบียส แต่ว่าฉันเนี่ยมันไร้ประโยชน์จริงๆ อย่ากังวลไปแซลลี่ มันไม่ใช่ความผิดของเธอ เพราะว่าคนที่ก่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือฉันเอง นายพูดถูกโซนิก ฮะ อะไรนะ โอ้ เปล่าเปล่าไม่ใช่ ลืมมันไปเถอะ ทีนี้ก็ยอมมาตายง่ายๆซะดีๆ จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดมากนะ โซนิก นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ออกไปห่างๆเลยนะ เมื่อแซลลี่สามารถหนีออกมาจาก Sonic.exe ได้ เธอก็ได้พบกับเทล นัคเคิล และครีม แถมเอมี่ที่หายไปตั้งนาน ก็กลับมาพร้อมกันอีกด้วย เฮ้พวก แซลลี่ ดีใจที่ได้เจอเธอนะ ดูเหมือนว่าทุกคนจะปลอดภัยดีนะ แล้วเอมี่อยู่ไหนล่ะ เอมี่ก็ไม่ได้อยู่กับเธองั้นเหรอ ฉันหวังว่าเธอจะยังปลอดภัยดีนะ นี่นายกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยเทล นายรู้อะไรอย่างนั้นเหรอ เธอหมายถึงโซนิกตาดำใช่ไหม ฉันรู้ดีว่าเขาอันตรายมาก ไอ้เจ้าปีศาจนั่นน่ะมันไม่ใช่โซนิกแล้วใช่ไหม เขาไม่ใช่โซนิกคนเดิมต่อไปแล้ว โอ้ฉันทำได้ คุณเอมี่ ครีม ฉันเป็นห่วงเธอมากเลย ฉันขอโทษนะเอมี่ ฉันไม่ควรเดินเข้าป่าไปคนเดียวเลย ไม่ต้องกังวลไป ที่สำคัญกว่าก็คือเธอยังปลอดภัยดี เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เรื่องมันยาวน่ะ งั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันเห็นบางอย่างนะที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้ฉันเดานะ เธอเห็นโซนิกตาดำใช่ไหม นี่เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย เรื่องมันยาวเนี่ย และก็น่ากลัวมากด้วย ฉันก็เหมือนกัน ฉันโดนเจ้าโซนิกตาดำนั่นน่ะโจมตี ถ้าไม่ได้คุณเทลมาช่วยแล้วก็ ป่านนี้ฉันคง แต่ว่าก่อนที่เจ้าโซนิกตาดำนั่นน่ะจะโจมตีฉัน เขาก็ยังดูเป็นเหมือนปกติมากเลยนะ ฉันคิดว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่ดีที่จะได้อธิบายทุกอย่างให้ทุกคนฟังนะ เทล นายมั่นใจใช่ไหมว่าจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน ฉันเห็นนะว่านายเครียดมากกับเรื่องนี้ ให้ฉันเป็นคนอธิบายเองดีกว่าไหม ขอบใจนะนัคเคิล แต่ว่าฉันไม่อยากหัวหดกับเรื่องแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันจะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เฮ้ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อน และฉากก็ได้ตัดกลับมาหลังจากที่เทลอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังเรียบร้อยแล้ว ถึงจะแปลกยังไงก็ตาม แต่มันก็เป็นเรื่องจริง หลังจากที่ฉันเจอเหตุการณ์ทั้งหมดมาด้วยตัวเอง เรื่องที่นายเล่าให้ฟัง ฉันก็พอจะเชื่อได้นะ โซนิก นี่มันไม่จริงใช่ไหม เธอมีปีศาจอยู่ในตัวงั้นเหรอ นี่เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเอมี่ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน โซนิกเขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตาย และเขาก็ได้พูดว่ามีปีศาจบางตัวเนี่ยกำลังสิงเขาอยู่ ซึ่งมันทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นี่โซนิกตั้งใจจะฆ่าตัวตายงั้นเหรอ เขาคงจะเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมาก ใช่แล้ว ฉันไม่เคยเห็นโซนิกกังวลแบบนั้นมาก่อนเลย โซนิกตั้งใจจะปกป้องพวกเราด้วยการปลิดชีพของตัวเอง เราต้องรีบไปช่วยเขานะ แต่ว่ายังไงล่ะ เราไม่รู้ซะหน่อยว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน ฉันเห็นด้วยกับเทลนะ เราต้องรีบช่วยโซนิกให้ได้ ฉันก็อยากจะช่วยคุณโซนิกเหมือนกัน นี่ไม่มีใครฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหม แซลลี่ นี่เธออยากจะช่วยโซนิกหรือเปล่า แน่นอน ฉันอยากจะช่วยโซนิกอยู่แล้ว แต่ว่าใครสักคนช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ใครสนกันล่ะ นี่เธอกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันนึกอะไรบางอย่างออกแล้ว ดีเลย เธอรู้อะไรงั้นเหรอ เมื่อสองเดือนก่อน นักเคิลบอกว่าเขามีแผนที่จะกำจัด Executor ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเราต้องรวบรวม Chaos Emerald ทั้งหมดให้ได้ แต่ตอนนี้พวกเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะเก็บรวบรวม Chaos Emerald ได้ ฉันเพิ่งจะสังเกตว่า Executor เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากหลังจากครั้งที่แล้วที่เราเจอกัน นี่ฉันจะต้องบอกกับพวกนายกี่ครั้ง ว่าอย่าเรียกฉันว่า Executor เรื่องแค่นี้มันเข้าใจยากมากงั้นเหรอ ฉันคือ Sonic.exe พระเจ้าของโลกนี้ หุบปากไปซะ พวกเรารู้ว่านายไม่ใช่โซนิก อย่าเอาชื่อของเขามาใช้นะ เธอคิดผิดแล้ว หลังจากที่ฉันสิง และก็เป็นหนึ่งกับโซนิกเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ได้ความทรงจำ ความสามารถ และก็ความรู้สึกของเขามาหมด ฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้ว ฉันก็คือโซนิกที่มีพลังของพระเจ้ายังไงล่ะ และพวกแกทุกคนก็เป็นหนอนไร้ค่า แผนของนักเคิลเนี่ยมันเปล่าประโยชน์ ฉันแข็งแกร่งขึ้นทุกวินาทีอยู่แล้ว แล้วฉันจะฆ่าพวกนายยังไงดีล่ะ บางทีอาจจะต้องเริ่มจากการตัดขาพวกนายดีไหม อ้าย นี่มันอะไรเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เม่นงี่เง่า นายต้องตายไปได้แล้วนี่ ร่างนี้มันเป็นของฉันแล้ว เฮ้พวก โซนิกนั่นนายเหรอ
โซนิกนั่นนายเหรอ
พวกนายต้องตามหา คิมสัน ลิง ที่กรีนฮิล นั่นเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ฉันยื้อเขาไว้ได้อีกไม่นาน รีบหนีไปเร็ว กรีนฮิลงั้นเหรอ มีอะไรที่นั่น ใช่ ตอนนี้พวกนายต้องวิ่งแล้ว วิ่งเลย ฉันยังยื้อได้อีกไม่นาน ได้เพื่อน พวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ต้องรีบไปที่กรีนฮิลแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Sonic.exe Blood Tears Chapter สาม นะครับ ซึ่งเป็น chapter ที่คุยกันทั้ง chapter เลยนะฮะ เอาจริงๆแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องใน chapter นี้จัดเต็มจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และอยากให้ผมทำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจอย่างมากจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ